สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน นางสาวมินยาวดีบุญกิจ นักวิชาการแรงงาน กับการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายจ้างมาให้ข้อเท็จจริงต่อพนักงานตรวจแรงงาน เกี่ยวกับลูกจ้างยื่นคำร้องโดยนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง และเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที ลูกจ้างมารับเงินที่นายจ้างนำมาวางจ่าย กรณีค้างจ่ายค่าจ้าง วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายเจเลภูลช่วย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมคณะทำงานการกำกับและควบคุมการปฏิบัติงานด้านการป้องกันการค้ามนุษย์ ด้านแรงงานและการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนผู้ใช้แรงงาน เพื่อเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายเจเลภูลช่วยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในที่ประชุม และเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายเจเลภูลช่วย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้นายอนุสรณ์เจเลม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าพบปะผู้ประกอบการเรือประมง เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่สุ่มเสี่ยงกับการค้ามนุษย์ในเรือประมง ณ สมาคมประมงระนอง วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายเจเลภูลช่วย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้นางสาวปวริศา ขจรกาญจนาถาวร เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน และนางสาวเพชรรัตน์อ่ำพ่วง นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมชี้แจงกรอบแนวทางการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมพับพึงทาน ศาลากลางจังหวัดระนอง ผ่านระบบการประชุมออนไลน์ และเวลา สิบนาฬิกา นายเจเลภูลช่วย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดระนอง ครั้งที่ สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดระนอง โดยมีนางสาวยุพาทองถม แรงงานจังหวัดระนองเป็นประธานในที่ประชุม วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่ร่วมกันทำกิจกรรม ห้า ส เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์สำนักงาน และเวลา สิบสี่ นาฬิกาสามสิบนาที นายจ้างจากเรือพรวิษณุ นำลูกเรือประมงจำนวน เก้า คนมารายงานตัวต่อพนักงานตรวจแรงงาน วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายเจเล ภูลช่วย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดระนอง หัวหน้าส่วนราชการ ครั้งที่ สิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประจำเดือนธันวาคม เพื่อหารือข้อราชการและรับทราบนโยบายการปฏิบัติ รวมถึงรับทราบปัญหาการปฏิบัติงานองค์กรภาครัฐและภาคเอกชน ณ ห้องประชุมรัตนรังสรรค์ศาลากลาง โดยมีนายสมเกียรติศรีสเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานในที่ประชุม และเวลา สิบนาฬิกา ลูกจ้างมาปรึกษาปัญหาด้านแรงงาน สำหรับคลิปนี้ขอจบการเสนอข่าวเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอบคุณค่ะ